ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่มาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหุ้น ECL ทำธุรกิจอะไร ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้น ECL ทำธุรกิจอะไร หุ้น ECL ปั้น 3 ธุรกิจใหม่ผลักดันปี 65 รายได้เติบโต หากเอ่ยถึงธุรกิจโนนแบงก์หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของบริษัทตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่งจำกัดมหาชน หรือ ECL ประกอบธุรกิจปล่อยเงินกู้สำหรับคนซื้อรถยนต์มือสองเท่านั้น รถเก๋ง รถบิ๊กไบค์ รถบรรทุก เป็นต้น มานานกว่า 40 ปี ทว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา ทำธุรกิจชะลอตัวในช่วงแรก ก่อนจะตั้งหลักได้สะท้อนผ่านผลประกอบการฟื้นตัวขึ้นจากปี 2563 เทียบปี 2564 กำไรสุทธิ 61.68 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น 194.01 ล้านบาท หลังแนวโน้มลูกค้าเริ่มกลับมาปกติจ่ายเงินปกติกันแล้ว สะท้อนผ่านตัวเลขหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือ NPL ปลายปีนี้ คาดว่าจะเหลือ 4% จากปีก่อน 5-6% ดนุชาวีรพงศ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่งจำกัดมหาชน หรือ ECL ให้สัมภาษณ์พิเศษกับกรุงเทพธุรกิจว่า จากผลกระทบของโควิด -19 ทำให้ปี 2565 บริษัทมีการปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่ ด้วยการขยายฐานช่องทางธุรกิจใน 3 ธุรกิจใหม่ คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ หรือทะเบียนรถต่างๆ Car for Cash สินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้า EV และธุรกิจนายหน้าประกันภัยโบรกเกอร์ โดยบริษัทตั้งเป้าพอร์ตสินเชื่อปี 2565 อยู่ที่ 10,000 ล้านบาท หรือเติบโต 30% จากปีก่อนกว่า 6,000 ล้านบาท ซึ่งหลังจากที่ประเทศไทยไม่ได้ใช้มาตรการการควบคุมโควิด -19 ด้วยการปิดเมืองหรือล็อกดาวน์แล้ว ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลให้การจับจ่ายใช้สอย การท่องเที่ยวก็เริ่มฟื้นตัว ทำให้การเก็บเงินของบริษัททำได้ดีขึ้น และความต้องการสินเชื่อเติบโตขึ้น นอกจากนี้บริษัทยังเตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงมั่นใจว่ายอดปล่อยสินเชื่อปีนี้จะมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องจากปีก่อน เขาแจกแจงแนวโน้มธุรกิจใหม่ว่าสำหรับธุรกิจผลิตภัณฑ์ปล่อยสินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้า EV มองว่าตลาดรถยนต์ EV กำลังขยายตัว ยิ่งเฉพาะปัจจุบันราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นมาก ทำให้กระตุ้นความสนใจรถยนต์ EV มากขึ้น เพียงแต่ตอนนี้ตลาดกำลังรอมาตรการจูงใจของภาครัฐ ที่จะออกมาสนับสนุนตลาดรถ EV ให้ขยายตัว ซึ่งปัจจุบันบริษัทกำลังคุยกับพันธมิตรผู้ประกอบการที่จะปล่อยสินเชื่อรถยนต์ EV รถใหม่ ให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และอื่นๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้รอบรับกับความต้องการของลูกค้าให้ครอบคลุม ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเติบโตของพอร์ตสินเชื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ธุรกิจผลิตภัณฑ์สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ หรือ Car for Cash มองตลาดดังกล่าว มีอัตราการเติบโตสูงประกอบกับบริษัทมีฐานลูกค้าจำนวนมาก ดังนั้นเชื่อว่าธุรกิจจำนำทะเบียนรถจะขยายตัวได้ดีอีกมาก และธุรกิจผลิตภัณฑ์นายหน้าประกันภัยโบรกเกอร์ สะท้อนผ่านล่าสุดบริษัทย่อยคือ บริษัทไมตี้โบรกเกอร์จำกัด ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงใน MOU การร่วมมือกับบริษัทบุญรอดซัพพลายเชนจำกัด ที่มีจำนวนรถบรรทุกมากกว่า 3,000 ถึง 4,000 คัน และมีคลังสินค้าในการดูแลจำนวนมาก เพื่อต่อยอดธุรกิจนายหน้าประกันภัย และเพิ่มศักยภาพในการออกผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่หลากหลายให้เหมาะสม และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าผู้เอาประกัน อย่างไรก็ตาม การร่วมมือในครั้งนี้บริษัทวางเป้าหมายเบี้ยประกันรับรวมในปี 65 ไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท จากปีก่อนที่มีเบี้ยประกันรับรวมราว 30-40 ล้านบาท ซึ่งบริษัทได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนอันดีจากบริษัทประกันภัยชั้นนำของประเทศ ที่ร่วมกันสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า และบุญรอดซัพพลายเชน ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำที่เป็นผู้นำในด้านการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยในหลายด้าน เช่นด้านนวัตกรรม ด้านโลจิสติกส์ เป็นต้น ดังนั้นเมื่อทั้ง 3 บริษัทมาร่วมมือกัน คาดว่าจะสามารถสร้างความแข็งแกร่ง และการเติบโตในธุรกิจนายหน้าประกันภัย และยังเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่มีความต้องการที่หลากหลาย ทั้งด้านประกันชีวิต ประกันวินาศภัยได้อย่างเหมาะสม ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าสินเชื่อรถยนต์ รถเพื่อการขนส่งโลจิสติกส์ บริษัทหรือโรงงาน และลูกค้าที่มีความห่วงใยในสุขภาพของตัวเองมากขึ้นเป็นต้น สำหรับกลุ่มลูกค้าเน้นภาคตะวันออกกรุงเทพ ดังนั้นจึงไม่ได้มีสาขาทั่วประเทศไทย ซึ่งเน้นครอบคลุมแค่กรุงเทพพัทยาชลบุรีศรีราชาระยองจันทบุรี บนความเชื่อที่ว่าภาคตะวันออกเป็นภาคที่มี GDP สูงสุด คนมีเงินเดือนมีรายได้ดีที่สุด รถส่วนใหญ่ที่ดีก็อยู่กรุงเทพและภาคตะวันออกมากที่สุด ท้ายสุดดนุชาบอกไว้ว่าในปีนี้บริษัทเตรียมลุยโปรเจกต์ใหม่ๆอีกมากมาย และยังได้มีการจับมือกับพาร์ทเนอร์รายใหญ่อีกหลายรายที่กำลังคุยอยู่ด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณหุ้น ECL ทำธุรกิจอะไร จากกรุงเทพธุรกิจ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ